เฮ้ยอยากได้ skin Teemo เราเสียเพิ่มอีกเจ็ดร้อยห้าสิบเสียดีไหมหรือเล่นเอาดีเล่นแป๊บเดียวก็ได้แล้วมั้งแล้วพอมองมาที่ Wild Core ของผมแล้วนั้นมันหายไปไหน <laughs> หายไปห้าพันเลยทีเดียว นี่เรียกว่าการใช้เงินแก้ปัญหาในคืนนึงผมได้หน้ามืดตามัวนะฮะเห็นความน่ารักของกัปตัน Teemo เลยเสีย Wild Core ไปถึง ห้าพัน ครอบครองเป็นเจ้าของเฮดกระเทค Teemo พร้อมกับท่า pose นี่ท่า pose แพงมากเลยเลยแค่ท่า pose โง่ๆนี่มันอยู่ท้ายสุดของ Wild Pass เลยเนาะ
Captain Teemo on duty.
จะเป็น Teemo ดูดบ้องอยู่เลยจากคลิปที่แล้ว วันนี้เราหน้าตาดีฮะ อัปเกรดเป็นเฮดกระเทค Teemo พร้อมกับท่า pose หล่อไม่หล่อไม่รู้แต่มันแพงมาก <laughs> นี่อย่าลืมไปเปย์กันด้วยผ่าน Codashop นะวัยรุ่นสำหรับ skin ไฮนูนเซนนา ตำนานคู่รักไฮนูนลูเชียนและเซนนาอ๋อไม่คุณจับจองเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ผ่าน Codashop เติม Wild Core ได้อย่างรวดเร็วทันใจและไร้ค่าธรรมเนียมผ่าน Codashop ได้แล้วที่ลิงก์ใต้ด้านล่าง ไปจัด skin กันได้แล้วนะคาวบอยเฮ้ยเราเจอร่างโคลน โอ้โหหน้าตามันเหมือนเรามากแต่เราหน้าตาดีกว่านี่เอาละได้เวลาของกัปตัน Teemo เฮ้ยมันเหมือนซิกมากเลยนะนี่มี emote Teemo ด้วยเอาเฮียลืมใส่เอาเป็นว่าถ้าเกิดเราชนะเกมนี้เราจะได้เห็น emote ของ Teemo อีกรอบนะฮะ เฮ้ยทำไมมันเหมือนอารมณ์เหมือนฟิตเลยวะมันมันดูไม่ออกว่าเป็น Teemo อ่ะ only Wild Rift เท่านั้นสำหรับกัปตัน Teemo ที่ดูไม่เหมือน Teemo ซะเลยแล้วไปหัวมันเหมือนฟิตไม่ก็ซิกสักอย่าง มันไม่ใช่ Teemo อ่ะ เอากาวจะแห้ง ให้มันมาดิครับ นี่จำไว้เลยนูนูเออจริงๆโดน solo queue ไม่เกี่ยวอะไรกับนูนูหรอกอุ้ยเดี๋ยวโอ้โหเจอโจทย์ เราเจอโจทย์นะฮะเดินขึ้นมาข้างบนโอ้นี่มัน Teemo แก๊ง Teemo แก๊ง มาเต็มหน้า แล้วน้อยชอบเป่าพูดหนึ่งทีโอ้โห solo queue solo queue <laughs> กิ้งกิ้งก่อน กิ้งวางเห็ด ขอ assist หน่อยขอ assist บ้าง assist assist นี่ อย่าดูถูกพลังของหน่อยสอดแนมนี่ฮะเรามาพร้อมกับท่ารีคอเฮกกระเทก จริงจริงน่าเอาเหมือนกันนะเนี่ยต้องโดนต้องโดนได้ข่าวว่าเธอเป็นนางเอกซีรีส์ Netflix เฮ้ยเอฟเฟกต์ระเบิดสวยมากโอ้โห ไอ้โดนแล้วแหละมึงโดนกูแน่นี่เข้ามายิงโดนมา <laughs> นี่มันไม่กล้ามันไม่กล้าเลนล่างเราไปฆ่าร่างโคลนของเราดีกว่าเกิดว่าตายปะตายปะผมว่าตาย อ๋อแล้วมึงโดนกูแน่เป่า พูด <laughs> ว่ามี double kill มี double kill แน่นอน นี่ไง อุ้ยรอดไหมรอดยังไงวะเนี่ยโดนกูแน่เดี๋ยวเขากำลังอยากได้นาซันหรือเปล่า ฝันละเรา อ้าวชูริเคนเป็นแบบนี้โดน เป่าอะไล่เป่า วับอือหือตายเหอะอื้อเรียบร้อยทิปแล้วที่มันเฮ้ย นาซาดแช่วเป่าปอดจังหวะนี้ผมตายร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ย <laughs> เราได้ยังไงทุกคนทุกคน โอเค ยังรอดยังรอดไอ้อาบวาย โอเคตอนนี้เกือบตายแล้ว หนึ่งมาหนึ่ง หรือไม่มีหรือไม่มีตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนเป่า ได้เวลาไปเยี่ยมร่างโคลนของเราอีกรอบนะจังหวะนี้ ตาบอดไปหนึ่งทีแล้วกลิ้งตามยังไงแฟดแฟดมีอีกไหนเป่าเป่าอีกรอบ สกิลคีบไป นี่เนี่ยเดเรียวหน่วยสอดด้วย อะ สมแล้วที่เป็นหน่วยสอดแนมเหมือนกันเพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินแล้วก็ส้น พอเราข้ามก็มีร่างคน Teemo คงต้องออกสแกนนะฮะไม่ได้ออกมาสแกนเห็ดตัวเองนะสแกนเห็ดมันนี่แหละมาแล้วมาแล้วเป่าปูด <laughs> เฮ้ยเอาว่ะเพื่อน จริงแหละแบบนี้เรียบร้อยหาจังหวะก่อนหาจังหวะก่อน โอเคอุ้ยตายหมด <laughs> เหยียบเห็ดตีนแตกเอออย่าดูถูกพลังของหน่วยสอดแนมเราป้อมกลางเปิด เปิดอู้ ไม่นะนางเอกหนังโอ๊ยนางเอก Netflix โทษโทษโทษบูตรงนี้จะต้องเป็นของกัปตัน Teemo สังเวยแก่กัปตัน Teemo อย่านะวายอย่าหาทำ สมัยบนมือเธอนะเก็บไว้ยืนสมัยก็พอ เรียบร้อยหนูนู่มันกำลังหัวร้อนนะกับ blue ของมันที่จากไปเฮ้ยมันกำลังฟาร์มมันกำลังฟาร์มอ้าว อันนี้โอ้ ยัง <laughs> ยังไม่ทันเอาล่ะทุกคน <laughs> ได้เวลาก่อการร้ายโหเลนบนไปตุ๋ยมันโหอยู่นี่นี่เองนี่เป่าตาไปหนึ่งทีเรียบร้อย <laughs> นูนู เป่า อืมตายเลยวันนี้ กลิ้งไปไกลโพดอือเรียบร้อยนูนูตายแบบนี้บาลอนบาลอนแล้วแหละเพื่อน บอปรับสมดุลทำหน้าที่ของหน่วยสอดแนมไม่ดี เฮ้ยอย่างนี้ <laughs> มันไม่มีแล้วเนี่ยนี่ <laughs> ทีโมคิวบารอน ใส่ยันป้อมโอ้โหได้เด็ดแคปแล้วลาบาดอนเด็ดแคปหมูเราจะวางเห็ดไว้ตรงนี้ก่อนทุกคนเราจะปลูกเห็ดให้ทั่วป่าเหมือนหัวของผมที่ใกล้ร้านเข้าไปทุกที นี่โดนกูนี่ <laughs> สวิปลี เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอ่า เฮ้ยเฮ้ยเลดเลดอยู่หรือเปล่าว้าว ตีนแตกแน่บอกเลยว่าเดินไม่สะดวก ฝั่งตรงข้ามต้องเดินไม่สะดวก เช็คจอนอืมแต่เพื่อนจะจบกันแล้วเฮ้ยวางเห็ดก่อน สกินก็แพง ขอวางเห็ดก่อนไม่ได้หรือยังไง โอ้ยตีเซนหน้าช่วงนี้ มีโรแมทเยอะจริงๆ เฮ้ย Teemo แล้วก็เซนหน้าว้าวว้าวว้าว เราทำการปิด <laughs> ปิดสี่แยกไฟแดงเอ้แล้วก็ใส่นี่ไปด้วย ตรงกลางบอกว่า มันจะ minion มันจะไม่เดินมานะ เพื่อนจะจบเพื่อนไม่ใช่จบมาแล้วเฮ้ยวางเห็ดก่อน <laughs> ยังไม่ทันเล่นเลย skin แพงขนาดนี้ขอเล่นก่อนได้ไหม เอาละฮะขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมและกัปตัน Teemo ก็คงต้องขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ก่อน และนี่ก็คือ skin กัปตัน Teemo เฮดกระเทกอย่าลืมกดไลค์ให้กับกัปตัน Teemo เหมือนวายที่กดไลค์ให้เราเมื่อกี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอ <laughs> ในวิดีโอหน้า โอ้โหสามไลค์เหรอสำหรับวันนี้ เชียไฟตก